มงคล สามสิบแปด บทที่ ยี่สิบสอง มีความเคารพ การมีความเคารพหมายถึงการแสดงออกถึงการยอมรับและให้คุณค่าต่อบุคคล สิ่งของหรือแนวคิดต่างๆ โดยปราศจากการดูถูกหรือลดคุณค่า การมีความเคารพมักแสดงออกผ่านพฤติกรรมที่สุภาพ การฟังอย่างตั้งใจและการให้เกียรติผู้อื่น ลักษณะขององค์การมีความเคารพหนึ่ง การฟังอย่างตั้งใจไม่ขัดจังหวะหรือตัดสินผู้อื่นขณะที่พวกเขากำลังพูดสอง การพูดจาสุภาพใช้คำพูดที่เหมาะสมและไม่ทำร้ายความรู้สึกผู้อื่นสาม การให้เกียรติยอมรับในความแตกต่างและไม่บังคับให้ผู้อื่นคิดหรือทำเหมือนตัวเองสี่ การปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเท่าเทียมไม่แบ่งแยกหรือเลือกปฏิบัติห้า การยอมรับในความผิดพลาดรู้จักขอโทษและปรับปรุงตนเองเมื่อทำผิด ตัวอย่างการแสดงความเคารพการไหว้หรือทักทายผู้ใหญ่ด้วยความนอบน้อมการไม่พูดแทรกเมื่อผู้อื่นกำลังพูดการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างโดยไม่โต้เถียงด้วยอารมณ์การให้เกียรติสถานที่หรือสิ่งของสาธารณะ การมีความเคารพเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคลและช่วยให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ประโยชน์และโทษขององค์การมีความเคารพ การมีความเคารพเป็นคุณลักษณะที่สำคัญในสังคมและวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลกซึ่งมีทั้งประโยชน์และโทษดังนี้ ประโยชน์ขององค์การมีความเคารพหนึ่ง สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การแสดงความเคารพต่อผู้อื่นช่วยสร้างความไว้วางใจและความเข้าใจที่ดีระหว่างบุคคลหรือกลุ่มคนสอง ส่งเสริมความสามัคคี ความเคารพช่วยลดความขัดแย้งและสร้างบรรยากาศที่สงบสุขในสังคมสาม เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ การเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นทำให้เราสามารถเปิดใจรับฟังและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสี่ เสริมสร้างความเป็นผู้นำ ผู้ที่แสดงความเคารพต่อผู้อื่นมักได้รับการยอมรับและนับถือจากคนรอบข้างห้า พัฒนาจิตใจ การมีความเคารพช่วยฝึกให้เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนและมีจิตใจที่กว้างขวาง โทษขององค์การมีความเคารพ หากไม่สมดุล หนึ่ง การยอมรับโดยไม่ตั้งคำถาม การเคารพที่มากเกินไปอาจทำให้ขาดการวิเคราะห์หรือตั้งคำถามกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องสอง การสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง บางครั้งการเคารพผู้อื่นมากเกินไปอาจทำให้เราละเลยความต้องการหรือความคิดของตัวเองสาม การถูกเอาเปรียบ หากแสดงความเคารพโดยไม่มีการตั้งจีเซียน อาจทำให้ผู้อื่นใช้ประโยชน์จากเราได้สี่ การยึดติดกับประเพณีเกินไป การเคารพในวัฒนธรรมหรือประเพณีอย่างเคร่งครัดอาจขัดขวางการพัฒนาหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดี สรุปการมีความเคารพเป็นสิ่งที่ดีแต่ควรอยู่ในระดับที่สมดุลโดยไม่ละเลยการเคารพตนเองและการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งต่อตนเองและสังคมรอบข้าง โทษขององค์การไม่มีความเคารพ การไม่มีความเคารพอาจส่งผลเสียหลายด้าน ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นดังนี้ หนึ่ง ผลเสียต่อตนเองเสียความน่าเชื่อถือ คนที่ไม่มีความเคารพมักถูกมองว่าไม่สุภาพหรือไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น ทำให้สูญเสียความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจจากคนรอบข้างเสียโอกาส การไม่เคารพผู้อื่นอาจทำให้เสียโอกาสทั้งในชีวิตส่วนตัวและการงาน เพราะคนมักไม่อยากทำงานหรือมีความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ให้ความเคารพขาดการพัฒนาตนเอง การไม่เคารพผู้อื่นอาจทำให้ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นหรือคำแนะนำของคนอื่น ส่งผลให้ขาดการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง สอง ผลเสียต่อผู้อื่นสร้างความขัดแย้ง การไม่เคารพผู้อื่นอาจทำให้เกิดความขัดแย้งและความไม่พอใจในความสัมพันธ์ ทั้งในที่ทำงานหรือในครอบครัวทำร้ายจิตใจ การไม่เคารพอาจทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่ได้รับคุณค่า หรือถูกดูถูกจนส่งผลต่อสุขภาพจิตเสียบรรยากาศ ในกลุ่มหรือสังคมการไม่เคารพกันอาจทำให้บรรยากาศตึงเครียดและไม่เป็นมิตร สาม ผลเสียต่อสังคมสังคมแตกแยก การไม่เคารพกันในสังคมอาจนำไปสู่ความขัดแย้งและความแตกแยก ทำให้สังคมขาดความสามัคคีวัฒนธรรมเสื่อมโทรม การไม่เคารพอาจทำให้วัฒนธรรมและประเพณีที่ดีงามค่อยๆเลือนหายไป สี่ ผลเสียในที่ทำงานประสิทธิภาพลดลง การไม่เคารพเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าอาจทำให้การทำงานไม่ราบรื่น และประสิทธิภาพลดลงเสียบรรยากาศการทำงาน การไม่เคารพกันในที่ทำงานอาจทำให้เกิดความตึงเครียดและขาดความร่วมมือ สรุปการไม่มีความเคารพไม่เพียงแต่ส่งผลเสียต่อตนเอง แต่ยังกระทบต่อผู้อื่นและสังคมโดยรวม ดังนั้นการฝึกฝนและแสดงความเคารพจึงเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข การมีความเคารพความหมายในทางพุทธศาสนา ในทางพุทธศาสนาการมีความเคารพถือเป็นคุณธรรมที่สำคัญและเป็นพื้นฐานขององค์การดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามหลักธรรม คำว่า เคารพ ในพุทธศาสนามีความหมายกว้างขวาง ไม่เพียงแต่หมายถึงการแสดงความนับถือต่อบุคคลหรือสิ่งของ แต่ยังรวมถึงการให้ความสำคัญต่อหลักธรรม คำสอนและการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม หนึ่ง เคารพในพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้า การเคารพพระพุทธเจ้าคือการนับถือในพระปัญญาและพระเมตตาของพระองค์ ที่ทรงค้นพบทางดับทุกข์และนำมาสอนแก่มนุษย์พระธรรม การเคารพพระธรรมคือการให้ความสำคัญต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า และปฏิบัติตามหลักธรรมอย่างจริงจังพระสงฆ์ การเคารพพระสงฆ์คือการนับถือในบุคคลที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต สอง เคารพในบุคคลผู้มีพระคุณ เช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่ให้การอบรมสั่งสอนและช่วยเหลือเราผู้ใหญ่ การเคารพผู้ใหญ่เป็นการแสดงความนับถือในวัยวุฒิและประสบการณ์เพื่อนมนุษย์ การเคารพเพื่อนมนุษย์คือการเห็นคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของทุกคน และปฏิบัติต่อกันด้วยความเมตตา สาม เคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และธรรมชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นพระพุทธรูปพระธาตุสถานที่สำคัญทางศาสนาธรรมชาติ การเคารพธรรมชาติคือการเห็นคุณค่าและความสำคัญของสิ่งแวดล้อม และปฏิบัติต่อธรรมชาติด้วยความระมัดระวัง สี่ เคารพในตนเองการเคารพตนเองคือการเห็นคุณค่าในตัวเอง ปฏิบัติตนอย่างมีศีลธรรมและพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น ห้า การแสดงความเคารพการไหว้ เป็นการแสดงความเคารพด้วยการประนมมือและโค้งคำนับการปฏิบัติตน เช่นการฟังคำสอนอย่างตั้งใจการปฏิบัติตามหลักธรรมการพูดจา การใช้คำพูดที่สุภาพและให้เกียรติผู้อื่น หก ประโยชน์ขององค์การมีความเคารพสร้างความสามัคคีในสังคมสร้างความสงบสุขในใจเป็นพื้นฐานขององค์การพัฒนาจิตใจและปัญญา การมีความเคารพในพุทธศาสนาไม่เพียงแต่เป็นการแสดงออกทางกายหรือวาจา แต่ยังรวมถึงการมีจิตใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความเข้าใจในผู้อื่น ซึ่งเป็นหนทางสู่การหลุดพ้นจากทุกข์และเข้าถึงความสุขที่แท้จริง